เงินได้จากต่างประเทศต้องเสียภาษีในประเทศไทยไหมนะคะ หลายๆคนก็เอ้ยวันนี้ถ้าเรารับรายได้จากต่างประเทศอะไรที่จะทำให้เราต้องเสียภาษีในประเทศไทยนะคะ ง่ายๆนะ สมมติว่าวันนี้เป็นคนไทยไปทำงานที่ประเทศอังกฤษก็ถือว่ารับเงินเดือนจากประเทศอังกฤษ แล้วปรากฏว่าบีอะค่ะพอได้รับรายได้ปุ๊บใช่ไหมคะก็นำเงินนั้นนะคะเข้ามาในประเทศไทยเนาะจากการรับทำงานที่ประเทศอังกฤษแบบเนี้ยถ้าสมมติว่าค่ะแหล่งเงินได้เป็นแหล่งเงินได้จากต่างประเทศจากการทำงานก็จริง แต่ถ้าสมมติว่า บีค่ะเอาเงินเข้ามาและ บี เองอะค่ะก็อยู่ในประเทศไทยอะค่ะถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน สมมุติได้เงินตอนปี หกห้า ก็นำเงินตรงนั้นนะคะเข้ามาในประเทศไทยนะคะ ในปีที่ได้รับเงินได้ก็คือในปี หกห้า ด้วย ถ้าครบทั้งสององค์ประกอบแบบนี้ค่ะ เงินได้ที่บีได้รับตรงนั้นนะคะ ก็จะต้องนำมาเพื่อเสียภาษีกับทางประเทศไทยด้วย หลักง่ายๆจะรู้ได้ยังไงว่าเฮ้ยวันนี้คุณอยู่ในประเทศไทยถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ วันหรือเปล่าสรรพากรเขาก็จะดูจากตัวพาสปอร์ตนะคะ B ต้องเสียภาษีในประเทศไทยนะ แต่จากการที่เราดูในเรื่องของพาสปอร์ตของ B แล้วปรากฏว่า B อะค่ะอยู่ในประเทศไทยเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า วัน แบบนี้ค่ะ เงินได้จำนวนดังกล่าวก็ไม่ต้องเสียภาษีในประเทศไทยนะคะ นี่คือหลักของแหล่งเงินได้ที่อยู่นอกประเทศว่าวันนี้คุณจะต้องเสียภาษีให้กับประเทศไทยหรือเปล่าค่ะ ถ้าอยากรับสาระความรู้ดีๆ สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert นะคะ และถ้าไม่อยากพลาดสาระความรู้ดีๆ สามารถติดตามได้ที่ แอท ไซน์ taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ